สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฮันแน่ ทีม ดากดำพดมาเห็นเรื่องนาฬิกา ไม่มีเข็ม ไร้ความหมายเข้าเลย งัดมุกเจาะเวลาหานาฬิกาเรือนที่สองมาเสริมกำลัง อันนี้ต้อง ติ๊ง ต่างว่า พวยมันเคยให้การมัวๆว่าไปเห็นใครบางคนที่เถียงนา ใส่นาฬิกาไม่มีเข็มนี่แหละ เห็นเวลา 9:22 น.นี่แหละ เลยกลับบ้าน เสริมอีกแรงกับนาฬิกาเมีย แต่ทีนี้ ชิปเลย ถ้ายายสมควรบอกเฮ้ยไม่นะ วันนั้น เองไม่ได้มาที่เถียงนานะ เอาละสิ ถ้ายายสมควร เบิกความก่อนแล้วเบิกไว้แบบนี้ เอาสิทีนี้ ทีมดึกดำพดจะทำไงดี อีฉันแนะนำนะคะ ว่าถ้ายายสมควรเบิกความก่อน พอถึงคิวตาชาญ ต้องให้ตาชาญเบิกแบบนี้ค่ะ ว่าวันนั้นเห็นลูกสาวลูกเขย ขี่รถออกไปจากสวนยาง ตาชาญเลยก้มดูเวลาที่ข้อมือ บังเอิญมาก 9.22 เป๊ะ อีฉันชักสงสัยแล้วว่าเป็นอะไรกันมากกับเวลา 9.22 หรือว่าความจริง พวยแตน ลงจากสวนยางก่อนหน้านั้นจริงๆอย่างที่ป้าถอนเคยเกริ่นไว้ ถ้าพวยออกจากสวนยาง 9:22 น.จริงๆ ทำไมต้องดิ้นกันขนาดนี้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ใช่ค่ะ ไม่มีใครยืนยันว่า 22 นาที ขอดูนาฬิกาเรือนที่ไม่มีเข็มสิ ตั้งเวลาตรงกับเวลามาตรฐานของโลกเปล่า ขอดูหน่อย นาฬิกาหายไปแล้วค่ะ เลยพูดมั่วไปก่อน เห็นตัวเลขไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องเพราะตั้งเวลาผิดไป 15 นาที คิดว่าต้องการ 22 นาที เพื่อยืนยันว่าตัวเองลงจากเขาหลังจากเด็กหายไปแล้วหรือเปล่าคะ ป้ายานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่ามันยังอยู่ในช่วงเกิดเหตุค่ะ กลยุทธ์คือ ต้องการบีบ ไทม์ไลน์ที่ไม่มีใครยืนยัน เวลาของจำเลยที่หนึ่ง ให้เหลือเวลาจะก่อเหตุได้น้อยที่สุด เด็กไม่ได้หาย 9.11 เป๊ะ แต่เป็นช่วงเวลาที่น่าจะ 9.11 ถึง 9.49 ค่ะก็คิดว่าประมาณนี้แหละเพื่อให้โอกาส จะเป็นผู้กระทำเป็นได้ยาก เจาะเวลาหา 22 นาที จริงดังป้าพูด นาฬิกาเรือนที่สอง คงเป็นชาญอ้อยแต่นะแต่ดักหน้าไว้ แล้วว่าชาญอ้อยสายตาไม่ดี หูก็ตึง จะให้ชาญอ้อย มองเห็นไกลๆแล้วก็มองนาฬิกาในข้อมือจะช่วยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ป้า มันจะขัดกันกับคำให้การตอนแรกไหม ตาชาญให้การว่าอย่างไร ฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วไงถึงเวลาทีนี้ ต้องการเอาตัวผู้กระทำกับเด็กออกมารับโทษทางกฎหมายให้ได้ พยานโจทก์ทุกปากแสดงความพร้อม ที่จะให้สอบปากคำในศาลด้วยความจริง แต่ละคนเต็มที่ด้วยการแสดงออกของแต่ละคนให้สังคมได้เห็นบ้าง บ้างก็ไปเที่ยวผ่อนคลายต่างจังหวัดบ้างก็ไปทำบุญบ้างก็ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองตามปกติ ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พบปะพูดคุยกันด้วยความสุขแสดงถึงความพร้อมไม่หวั่นต่อสิ่งใดๆที่จะเข้ามา ขอเป็นกำลังใจให้พยานทุกคนแสดงพลังอำนาจแห่งความดี ที่จะช่วยหาความยุติธรรม ให้กับน้อง ทำหน้าที่ ผ่านไปด้วยดี และประสบความสำเร็จ ในการเอาคนร้ายออกมารับโทษที่มันทำไว้ กันทุกๆคนนะครับ ความจริงต้องปรากฏ คนรักความยุติธรรมจะเข้ามาช่วยให้คนร้ายได้รับโทษ คนในหมู่บ้าน แล้วรู้ด้วยว่าใคร แต่เลี่ยงที่ไม่เอ่ยชื่อบุคคลนั้นที่สำคัญ ทุกคนไม่รู้วิธีการดำเนินการกับปัญหาจึงได้ออกคลิปสอบถามกัน ทำไมคนคนนั้นต้องมาพูดกับพยานในครอบครัว อาจได้รับคำสั่งจากใครบางคน ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับสิ่งนี้เพื่อเป็นข้ออ้าง หักล้างเรื่อง การมีคน มาพาน้องไป โดยตั้งสันนิษฐานว่า น้องไปตามป่าส้ม เราเคยได้ยินข่าวการเสนอ การใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้เพื่อน 400,000 บาทในวันแรกที่น้องหาย อย่าหวังอะไรจากตาไม้ หลักปักขี้เลน เอ็นตามลูกสาวลูกเขยสุดที่รัก และนางดาวยั่วๆส่วนจำเลยก็คือ ผมว่าผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะ ยูทูบเบอร์ชาวบ้านฝั่งจำเลย เข้าไปโน้มน้าวพยานญาติใกล้ชิด ทั้งฝั่งพยานโจทก์และจำเลย ให้เบิกความต่อศาลว่า น้องชมพู่เดินตามปลาส้มขึ้นเขาไปเสียชีวิตเอง ใครใช้ให้มา หรือได้ประโยชน์อันใด คนเขาไม่ได้ทำจริงๆ เขาจะไม่เดือดร้อนเลย จะผิดกับคนที่ทำจะไฟจอตูด อย่างที่เป็นนี้แหละ ดิ้นกัน จนเป็นหลุมคก แล้วแต่เวรแต่กรรมมัน แต่มันช้าจังเลยค่ะ บุญน้องกำลังออกฤทธิ์แล้ว กรรมมันก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ของมัน ตามวงจร กรงกรรมกรงเกียน สาธุ288 จงศักดิ์สิทธิ์กับน้องด้วยเถิด สาธุสาธุ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ